คนส่วนใหญ่เข้าใจ OCD ว่าเป็น การเรียงสีแบบมั่วๆ เอ็งหันไปไหนเนี่ย กินขนมแบบไม่แบ่งใคร หรือ เอ็ม แอนด์ เอ็ม หลงกลุ่ม แต่นี่คือตัวอย่างบางส่วนของ OCD จริงๆ อยู่ๆ ก็มีความคิดผุดขึ้นมาว่าจะผลักคนอื่นลงรางรถไฟ แล้วก็จะเครียดกับตัวเองว่าทำไมถึงมีความคิดแบบนั้น มักจะภาวนาหรือท่องในใจเสมอ ว่าให้คนในครอบครัวหรือคนที่เรารักปลอดภัย เพราะถ้าไม่ทำกลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้นต่อพวกเขา มักเกิดความคิดลบหลู่พระหรือศาสนาในหัวอยู่บ่อยครั้ง ทั้งที่ไม่ได้อยากคิด ก็เลยมักจะต้องขอโทษพระในใจเสมอ ตอนดูหนังแล้วรู้สึกว่ามีจังหวะหนึ่งที่ดูไม่รู้เรื่อง จึงต้องย้อนกลับไปจุดเดิม แต่พอย้อนกลับไปแล้วก็ยังรู้สึกไม่รู้เรื่อง จึงต้องย้อนเรื่อยๆจนกว่าจะรู้เรื่อง หนักเข้าอาจจะถึงขั้นเริ่มดูใหม่ตั้งแต่แรกเลย หรือการกลัวว่าตัวเองจะไปชอบเพศเดียวกัน จึงมักทดสอบตัวเองอยู่เสมอว่ายังชอบเพศตรงข้ามอยู่ไหม